ค่ะ
บอกเลข ครั้งแรกมันย่างมาเนาะ
ค่ะ
ผมผมก็ย่างมาทางพุ่น
ค่ะ
มาสวนกันมองนี่ วันนี้ผมก็มาทักทายโอ้มาเฮ็ดหยัง โอ้ยมาหาลูกหลานเนาะเพิ่นว่า อ๋อมาเฮ็ดหยังล่ะโอ้สิบอกเลขบอกหวยลูกหลานเพิ่นว่า มาคุยกันหมองนี้ในเลขหยัง
อืม
เอ๊ะเจ็ดสองเพิ่นว่า เจ็ดสองอะ ศูนย์ห้า
เจ็ดสองกับศูนย์ห้า
เจ็ดสองกับศูนย์ห้า
อืม
บอก
เพิ่นย่างมาข้างหลังศาลนี่บ่ค่ะ
แม่ข้างหลัง ผู้ผู้ชายก็ใส่กางเกงยีนเสื้อขาวเอง
อืม
แม่หญิงก็ใส่เสื้อดำกางเกงยีน
อืม
โอ้มีคนขาวๆมันบ่บ่บ่ดำ
อืม คือ
เพราะว่า ก็งวด หลายงวดแล้วบอกมาหลายงวดแล้วมีแต่ผัวเมียบอก
อืม มีแต่ผัวเมียคู่นี้บ่ค่ะมาบอก
มีแต่ผัวเมียคู่นี้บอก
อืม น่ะ
งวดนี้ก็คือเก่า
หน้าตาเพิ่นนี่คือคนอายุหลายหรือว่า
บ่บ่หลายดอกประมาณ สามสิบกว่า
สามสิบกว่า
สามสิบสี่สามสิบสองอยู่ราวนี้วะ
ๆอืม
มันยังหนุ่มๆเองมันยังบ่เฒ่า
ค่ะ สิมาบอกอาจารย์ยาซุงวดเนาะค่ะเนาะ
มาบอก ทุกงวด อันมันก็สับกันบางเทื่อก็ตาเซบอกแน่ งวดนี้บ่เห็นตาเซเห็นแต่ผัวนี้มาผัวเมียนี้มา
อืม อืม
บ่เห็นตาเซที่ที่กี้เห็น
บ่เห็นตาเซ
แต่กี้เห็นอยู่
ค่ะ
อันนี้ตาเซบ่ได้บอกมีแต่ผัวเมียมาบอกคือเก่า
อืม เพิ่นบอกว่าเลขสิออกในหลักกิโลนี่บ่ค่ะ
ในหลักกิโล ทางหน้ากับทางเว้นออกเพิ่นว่า
อ๋อ ทางหน้ากับทางตะวันออก
ทางหน้าทางเว้นออก
ข้างหน้ากับข้าง มันมีสามข้างเนาะค่ะเนาะ
ทางข้าง
ข้างนี้ก็สองศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็สองเจ็ดอีกข้างหนึ่งก็ หนึ่งหกกับห้าศูนย์
หนึ่งหกห้าศูนย์
อืม แล้วเพิ่นจับให้แบบใดคะอาจารย์ยาจับให้แบบใด
แต่มันก็จับว่า เจ็ดสอง เพราะว่าให้ซื้อข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไว้ข้างหลัง
อืม ทางหน้าไว้ทางหลัง
เอ่อข้างหลังข้างหลังไว้ข้างหน้าข้างหน้าไว้ข้างหลัง
อืม
ก็คือเจ็ดสองแหละ
ค่ะ
เพียงสี่
เพิ่นบอกให้สับเอาเนาะ
ให้กลับเอา
อ๋อ สับเอาทางหน้าไว้ทางหลัง ทางหลังไว้ทางหน้าเนาะค่ะ
แม่นเนี่ย
อืม คือว่าเพิ่นมาบอกทุกงวดเนาะค่ะ
<coughs> มาบอกจังซั่น
ความฝัน
ความฝัน
ฝันเห็นแต่สองคนผัวเมียคู่นี้เนาะค่ะเนาะ
บอก ผัวเมียมาบอก
ใส่ชุดขาวบ่
บันกางเกงยีน เสื้อขาวเสื้อยืด
อ๋อ เกงยีนเสื้อขาว
แม่หญิงก็เสื้อยืดกางเกงยีนคือกัน
อืม คืองวดนี้นี่ มั่นใจบ่ค่ะ
มันใจอยู่มันใจแหละ บ่บ่เจ็ดสองกับห้าศูนย์นี่แหละ
อืม
งวดนี้มึงเบิ่ง อันจังสี่
ค่ะ บ่เจ็ดสองก็ห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
เจ็ดสองกับห้าศูนย์ดีดีมาทั้งสอง
ค่ะ เพราะว่าหลักกิโลนี่ก็ออกทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
ออกสูงวด
งวดเมื่อกี้อ่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็ออกอยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะ จับ
แมน
ใส่เอาเนาะ
เจ็ดแปด
ค่ะ เจ็ดเก้าก็ออกแล้วศูนย์เก้าก็ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ
ดูแล้วชอบ ชอบเจ็ดสองกับห้าศูนย์เจ็ดสองกับห้าศูนย์
อืม สอบเจ็ดสองกับห้าศูนย์
เจ็ดสองกับห้าศูนย์
อืม
ดูแล้วเลข พอออกได้ออกเจ็ดสองกับห้าศูนย์แล้วพอออกได้
ค่ะเจ็ดสองกับห้าศูนย์นะคะอาจารย์ย่ามัก อ่ะ
มา หาลอตเตอรี่ยังบ่มีเลยมันเขาเอาไปหมดก่อน
ค่ะ
โอ้ห้าศูนย์เจ็ดสองก็หมด
ตัวใด อ๋อ
ห้าศูนย์ก็หมด
เอ้าลอตเตอรี่กำลังมาคือสิหมดเร็วแท้
นั่นแหละยังว่า
อ๋อ แน่ เจ็ดสองกับห้าศูนย์
สองกับห้าศูนย์ หมดแล้ว
อืม
ศูนย์ห้าก็หมดห้าศูนย์ก็หมด สองเจ็ดก็หมด แผงยาหมดแล้วจะเอาแน่ก็หมดเลย
อืม คือว่าชอบห้าศูนย์กับสองเจ็ดเนาะค่ะอาจารย์ยาชอบห้าศูนย์กับสองเจ็ดอ่ะ
สองเจ็ด บอก
เบิ่งตัวเลขดูค่ะ
นี่ตัวกันในตัวกันข้างล่าง
เขียนเพิ่นเขียนให้
ตัวกันเก้าสอง
อ๋อ เก้าสองตัวกันเนาะค่ะ
กับหกหนึ่งตัวกัน
หกหนึ่ง หกหนึ่งกับเก้าสองตัวกันด้วยค่ะ ตัวที่ชอบอาจารย์วงกลมไว้ให้เนาะค่ะเนาะคือเจ็ดสองกับอ่าศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะศูนย์ห้า เลขสามตัวสี่เจ็ดสองเด้อค่ะสี่เจ็ดสอง เอ้าแล้วเลขสี่มาจากไหนอาจารย์
อะไร
เลขสี่
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งสามตัวเอาสี่
อื
เอาสี่ก็ได้เอาสามก็ได้
ม อ๋อเอาสี่มาใส่เนาะค่ะเนาะ
อ่าถ้าวิ่งสามตัว
สี่เจ็ดสอง แต่ในหลักกิโลมันสองศูนย์เจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดสอง อืม แต่อาจารย์ยาเอาสี่มาใส่เนาะค่ะ
สี่มาใส่
มันเป็นเลขสามตัว
มันเป็นสามตัว
สี่เจ็ด สองค่ะ คือว่าที่วงกลมให้เป็นตัวชอบนะคะเนาะชอบ
ตัวชอบ ตัวอาจารย์ชอบ
คือว่าอาจารย์ย่ามั่นใจเนาะค่ะเนาะว่างวดนี้คือสิเข้าอีกคือสิมาอีกเนาะค่ะเนาะ
ใจ เขา ผมว่าเข้าวันนี้
เจ็ดสอง เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะค่ะเนาะอยู่ในหลักกิโลเบิดสุโตเนาะค่ะเนาะเลข
บัสโตก็ให้บอกเอาน้ำหลักกิโลเนาะ
อื
เอาน้ำหลักกิโลอะ
ม
ทางหน้ากับทางตะวันออก
ข้างหน้ากับข้างตะวันออก คือว่าเพิ่นให้เอาทางหน้ากับทางตะวันออกก็คือว่าให้มาซับเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับเอา
อืม ให้ซับหน้าซับหลัง งวดที่แล้วถูกบ่คะ
บ่บ่ถูก มันออกเลขลาวก่อน
อ๋องวดที่แล้วออกเลขลาวก่อน
เลขลาวก่อน
อืม
ห้าสี่ จะซื้อก็ไม่มีกรงซื้อจะซื้อไม่มีกรงซื้อออกจนได้เลย
ค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์ยาปล่อยตัวไหนเนาะ
ลัง มันปล่อยกับเก้าสองกับ ห้าสี่อะไรบ้าง
เก้าสองกับห้าสี่ ห้าสี่ไปออกเลขลาวเก้าสอง
เก้าสองอยู่เก้าสองไปอยู่นู่นพวกอันนั้นออกท้ายสามตัวกับเก้าศูนย์น่ะ
เก้า อืม ออกท้ายลอตเตอรี่เนาะ
เออ ห้าห้าศูนย์โอ้อะไรเก้าหรือห้าศูนย์เก้าอะไรจำไม่ได้
เก้าศูนย์ห้า
นั่นแหละออกนั่นน่ะ
เก้าสองนี่ก็กลับหัวก็เป็นหกสองได้เด้
ได้คือกัน
เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวกัน
คนตรงเนาะคนตรง
แม่น
ไม่รู้ซื้อกลับซื้อไปแบบนั้นมันหมดเงินเยอะ ถูกก็เป็นถูกเลย
อืม ถ้าเขาหะ ถ้าเรากลับหัวมันก็ถูกเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้กลับเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้กลับ
คือว่าเราเอาตรงตรงเก้าสองก็คือเก้าสองเนาะค่ะเนาะ
ตรง
งวดนี้ก็คือบ่ต้องกลับดอกงวดนี้คือสิเข้าตรงตรง เพราะว่าเพิ่นมาย้ำตัวเลขอยู่แต่ในหลักกิโลในหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
ตรง กิโล
ค่ะ อ่ะ ให้อาจารย์ย่าให้พร เอฟ ซี นะคะ
พรยังไง
คือว่าให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ
โอ้ อ่า
ให้โชคๆมั่นๆกับอาจารย์ย่าเนาะค่ะเนาะ
เออขอให้โชคดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ทุกช่องทุกจังหวัด
ค่ะ ที่ดูช่องเพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ
อ่าช่องเพชรพารวย
ที่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวเพชรพารวยสิ
กดไลค์กดแชร์ก็ดู กดไลค์กดแชร์ก็ดูเพชรพารวย
ค่ะ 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 กดไลค์กดแชร์ให้เพชรพารวยนำแหน่เด้อค่ะ
อ่า
อันเดี๋ยวเพชรพารวยสิพาไปเบิ่งหลักกิโลเนาะค่ะเนาะว่ามีเลขตัวใดแน่เนาะค่ะ อาจารย์ย่าเขียนให้ก็คือว่าอยู่ในหลักกิโลหมดทุกตัวเนาะค่ะเนาะ ไปเพชรพารวยสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ทุกตัว
นี่นะคะเนาะ หลักกิโลของเรามีตัวเลขตัวไหนมั่งเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ
อืมเอาเจ็ดไว้ข้างหน้า
นี่ค่ะ ค่ะ
แกว่าเอาเจ็ดไว้ข้างหน้า
อ๋อ เขาบอกให้เอาเจ็ดไว้ข้างหน้าเนาะค่ะ อาจารย์ย่าบอกว่าเพิ่นเข้าฝันบอกให้เอาเจ็ดไว้ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ สองเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ
สอง
ไอ้ฝั่งนี้ก็
อันนี้เหมือนกัน
อืม
ศูนย์ไว้ข้างหน้า
อ๋อ ฝั่งนี้เขาบอกให้เอาศูนย์ไว้ข้างหน้า
ครับ
อ๋อ ก็เลยเป็น
กลับเลยก็ได้กลับกลับเลยดีกลัวพลาด
ค่ะ เป็นศูนย์ห้า
ครับ
กับเจ็ดสองนะคะเนาะ นี่เนาะค่ะ เลขหลักกิโลเฮาค่ะ อ่ะ เป็นความฝันของอาจารย์ย่าเด้อค่ะ เป็นลูกหลานกับตาจันตาเซหลักกิโลเด้อค่ะเนี่ยค่ะ อ่ะ มันๆเนาะค่ะเนาะ ให้
มันหมาน
ค่ะ ให้มีโชคมีลาภกับอาจารย์ย่าของเฮาเนาะค่ะ ลูกหลานตาจันตาเซเนาะค่ะ
ครับ
งวดวันที่หนึ่งเมษา อ่า หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ อ่ะ
หกเจ็ด
หนึ่งเมษาหกเจ็ดเด้อค่ะ อ่ะ คลิปนี้เพชรพารวยก็ขอ อ่า จบคลิปแค่นี้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ